สวัสดีครับวันนี้อยู่ครับ Kritsarat Fram ครับ มาพร้อมกับ ยันม่าร์ ห้าสิบเอ็ดแรงครับ วันนี้ประกบคู่มากับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาไถนาดินเหนียวซอยกันครับมื้อนี้ เอามื้อนี้ครับสิพาเพิ่งไอ้ ไหมไทยครับ ไหมไทยขับรถไถให้ครับมื้อนี้ มาเพิ่นอ้ายกับน้องครับ หัวหน้าเพิ่นน่ะ ครับเอาจริงเอาจังครับนาดินเหนียว <laughs> มื่นครับมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาใกล้ๆครับสิเบิ่งว่าคือไหมไทยแห้งครับ ห้าสิบเอ็ดแรงครับยันม่าร์ตัวนี้ สมบุกสมบันครับเอาซุแนวครับ จักหน่อยมื้ออื่นมื้อฮื้อสิไปปลูกมัน ฝนตกก็แล้ว <laughs> ไอ้ไหมมื้อนี้รอดบ่เนาะมื้อนี้ บ่าวบ๊อบ คูโบต้า <laughs> ใจเย็นครับไอ้นี่ งานหลายครับเอื้อนมาซอยเดี๋ยวสิเอาบ่ทันครับฝนตกมาช่วงนี้ ตอนนี้ครับ มาครับยันม่าร์ตัวสมบุกสมบึนครับ หน้าปีนงองคองลองคองครับมือนแห้งมือนี่ หน้าดินเหนียวครับ <coughs> พี่ไหม นอนตื่นมุ้งมือแรงพี่ไหมห้อง <laughs> คือไหมไทยอีหลีเด้อพี่น้องหน้าหน้าตาแล้วนี่ เราบ่หันหน้ามาจักเทื่อเว้ย บรรยากาศครับเบิ่งครับบรรยากาศนี่แรง กำลังดีครับ เอานี่ หินภู ครับ ตะเวนกำลังสิตกดินครับช่วงนี้ เร่งงานครับจอดไปชั่วโมงกว่าครับฝนตก พวกกันทางซื่อๆครับเละๆดินเละๆ บ่าวบ๊อบกับยืนให้นั่นเกือบ ชั่วโมงแล้วครับ มามาแล้วไอ้ไหมเฮา สู้ขนาดครับ เอาจริงเอาจังขนาด ดินเหนียวครับอีกสักสามมื้อครับถ้าฝนบ่ตกนี่ ปั่นครับบัดนี้หว่านข้าวได้แล้วครับ คูโบต้า รถแห้งครับแต่ว่าคนบ่แห้งปานใดสมทั้งคันครับมื้อนี้ ก็ เฉลี่ยครับช่วงนี้ทั้งงานดันงานหยังเฉลี่ยก็ ไถได้บ่หลายครับช่วงนี้มีงานดันเข้ามาหลายครับมื้อละ สองคันก็ได้ผู้ละสิบกว่าไร่ครับ สิบเอ็ดสิบสองไร่มื้อนี้ เฉลี่ยได้ผู้ละเขาก็ได้ผู้ละสิบสองไร่ครับ พี่ไหมก็ ออกแต่เช้าครับมื้อเช้าเหนียวได้กินมาส่ง แล้วเมียคนหนึ่งเขาให้กินว่ามาส่งในห้องน้ำมาสั่นว่า ไหมไทย นะครับ เบื้องข้างๆก็บ้านผู้เดียวกันนะครับ หายใจแล้วยำได้ประคามครับเฮ็ดหน้าตาจุลูอยู่ ดูครับอ้ายนี่ดูแห้ง ว่าจะได้ขึ้นรถครับบ่ลงจักเทื่อ จนได้เมียเอื้อนลงเอาครับ มักรถแห้ง ไปครับ เบิ่งครับมือแห้งพี่น้องเอ้ย เฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ เริ่มเก็บหัวงานแล้วครับ ได้งานหนึ่งครับน้อยๆก็สิขึ้นแล้วครับมื้อนี้ บ่ไหวครับ มื้ออื่นคันแดดๆก็สิออก ย้ายหม้องแล้วครับบัด เขาเจ้าว่าโหย้ายหม้องว่ามันกบซะว่าหม้องนี้ บ่เป็นตาไถก็หนีว่าซั่นเพิ่นว่า อยู่บ่ได้ก็ไปครับ ใจไม่แข็งพอ ไปไปแหกงานเขาเจ้าไว้เขาเจ้านำดาวอยู่เบิดมื้อพี่ไหมเฮา ไปแหกให้นาเขาเจ้าไว้บ่ไปซ้ำเอา ฝนตกครับน้ำท่วมก็เลยบ่ไปซ้ำ มื้ออื่นครับสิออกไปเก็บให้เขาเจ้ามาเอาทางพี่ก็แซ่อยู่พี่เลยครับ บ่าวบ๊อบก็กำลังถอยหลังเอาพี่ไหมเบิ่งหน้าพี่ไหมดีๆครับ โอ้คือดีอ้ายไหมไทย ยิ้มหน้าโหนๆครับ หน้าตาจั่งซี้มักเด็กน้อยครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับไปให้ต่อไปแล้วครับเอา จังว่ากันงานหน้าครับเอามื้อนี้เอามาให้เบิ่งไอ้ไหมขับรถครับ ไหมไทยใจตะวันหมดแล้วหัวใจศิลป์ เบิ่งบ่าวบ๊อบครับใกล้สิเก็บงานนะครับหัวงานกำลังสิแล้วแล้ว โอ้สมบุกสมบันครับ ห้าสิบเอ็ดแรงของเรา อีกสามมื้อว่าสิพาเราไปปลูกมันสิได้ปลูกบ่บุครับ เขาเจ้ามานั่งถ่ายอยู่เรือนก็มีห่าลางคน ซุมเพิ่นไปแบกไร่นาเขาเจ้าไว้นั่นล่ะ นะครับก็จบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม